สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรจะติดช่องชอเชอไม่ใช่ช่องชอเชอนะคะอันนี้คือช่องแม่แม่สตอรี่นะคะวันนี้แม่แม่ก็จะเอามาสินค้าของแม่แม่นะคะที่ว่าแม่แม่เอาไปขายตลาดเช้านะคะ ประมาณนี้ นะคะ ทุกร้านทั้งร้านของแม่แม่ก็คือกระเป๋าใบละ100 บาทนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไป หาแม่แม่ได้เลยที่ตลาดเช้าการเคหะนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่แม่จะมา เขาเรียกว่าอะไรดี แนะนำลูกค้า ใหม่ๆนะคะ อันนี้แม่แม่ทำแพ็กเกจใหม่ด้วยเห็นไหมคะ เป็นการต้อนรับ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas นะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอันไหนนะคะแคปรูปแล้วได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปจับฉลากหรือว่าเอาไปให้เพื่อนๆแม่ๆจะแพ็คแบบนี้ไปให้นะคะสวยงามค่ะ เดี๋ยวแม่ๆจะชูทีละใบแล้วเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แคปแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะใบแรกเลยค่ะ ใบนี้นะคะเป็น คือเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีสีฉูดฉาดไปนะคะผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบใช้นะคะ อันนี้คือลายเหมือนลายตารางเลยค่ะคณิตอะค่ะ สวยนะคะ บางทีบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะใช้งานยังไงนี่ เวลาใช้งานใช้ได้สองแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็จะเป็นแบบไขว้แล้วคล้องมือ นะคะคล้องมือแบบนี้ นะคะ ใบละ100 บาทนะคะเพื่อนๆนะคะมีสีนี้ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราเอาโทนสีดำก่อน แล้วก็ใบดอก เป็นนางแบบดินโชนี่นะคะ แล้วก็มีเลขาคณิต3 ราย ใบละ100 บาทนะคะ สีดำ ต่อมาเป็นสีสันบ้าง สีชมพู นะคะ แล้วก็มี สีม่วง สีเขียว ทูโทนลายดอก เอามาล่วงหน้าเลยวันวาเลนไทน์ คุณผู้ชายดูแล้วก็ซื้อให้ คุณผู้หญิงแฟนเพื่อนได้นะคะ สีฟ้า แล้วก็สีเขียว ใบละ100นะคะเพื่อนๆทักมาได้เลยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะบางคนบอกว่าสั่งทางออนไลน์ได้แต่แม่ค้าจะบอกว่า เคยมาแล้วสั่งทางออนไลน์คือเราสั่งแบบนี้ ไปส่งมาแบบนี้ เสียเวลามากนะคะ ของแม่ๆเนี่ยสั่งแบบไหนแพ็คส่งทันทีเลยนะคะ แล้วจะวุ่นวายด้วยเวลาคืนสินค้าเขาอะเคยมาแล้วนะคะเพื่อนๆไหนสนใจทักได้เลยนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้ว ช่วงบ่ายๆจะมาบอกเรื่องอื่นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบนี้ กำลังฮิตตัวตึงนะคะไปไหนก็จะเห็นคนถือ นะคะ100 บาท เป็นเจ้าของได้นะคะสวัสดีค่ะ